ชนะเรื่องเดียวเนี่ยแต่มันก็ได้เกินร้อยเพราะว่าได้เข้าไปปิดประตูอบายภูมิ การทำทานพระพุทธองค์เนี่ยทรงกล่าวไว้ว่าการทำทานก็เป็นเสบียงบุญสั่งสม สำหรับผู้ที่ ยังพอใจยินดีในการเกิดอยู่เพื่อความไม่ประมาทก็สั่งสมเสบียงบุญไปเรื่อยๆก่อน อย่างน้อย พลาดท่า ได้มาเกิด จะได้เกิดเป็นมนุษย์หรือไม่พระพุทธองค์ไม่รับประกันกรณีที่ทำทานนะลูกนะ เพราะคนที่ทำทานมากแต่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็มีเห็นอยู่เช่น แมว นอนห้องแอร์ ทานอาหารอย่างดี ขึ้นเครื่องบินนี่เพราะอะไรมันได้รับอภิสิทธิ์พิเศษเพราะมันทำทานมา สุนัข ได้มีสเต็กทาน อยู่สุขสบายเพราะอะไรก็มันทำทานแต่มันไม่รักษาศีล เพราะนั้นทานกับศีลแยกกันคนละตัวกัน พระพุทธองค์กล่าวว่า คนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ต้องมีจิตกุศล มากกว่าบาปอกุศล จึงจะมีสิทธิ์มาเกิดเป็นมนุษย์ได้ แต่ มนุษย์ที่มาเกิดแล้ว ต่างก็มี วิถีคิดที่แตกต่างกันภูมิธรรมต่างกันก็เพราะว่ามนุษย์ที่มาจากเบื้องบนถึงไม่มีพ่อแม่อบรมสั่งสอน ท่านก็จะใฝ่ดีเพราะ มี คุณธรรมติด ลงมา แต่ถ้าเป็นมนุษย์ ตายแล้วกลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์ อันนี้ก็ ต้อง สั่งสมต่อไป เพราะภพต่อไปไม่รู้จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์หรือเปล่า แต่มันก็มีสัตว์เดรัจฉานบางชนิดตายแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ แต่มาเกิดแล้ว เขายินดีพอใจในการได้เกิดเป็นมนุษย์หรือไม่ อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ ยากแก่การที่เรา จะ เข้าไปบังคับจิตใจเขา